ก็สวัสดีครับผมเพจอุปกรณ์ประกอบอาชีพนะครับผม วันนี้จะพามารีวิวเครื่อง ตีแป้งนะครับ เครื่องผสมแป้ง หรือว่าเครื่องตีไข่อะไรต่างๆ แล้วแต่คนเรียกครับผมขนาด 5 ลิตรนะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวมี 3 หัวนะครับ อันนี้เป็นขนาด 5 ลิตรก็ถือว่าขนาดเล็กครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ยกหัวได้ ครับผมยกหัวทำไม ยกหัวเพื่อเอาไอ้นี่ออกครับ นี่ครับผม อันนี้ก็สามารถหมุนออกได้ ตรงนี้จะเป็นสลักเห็นไหมครับ ตัวมันจะเป็นสลักนะครับ แล้วใส่แล้วก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิม แล้วก็ล็อกหมุน ปึ๊บ มันก็จะอยู่ให้นะครับ เรามาดูครับผมนี่เครื่องก็จะเป็นมีสวิตช์ปิดเปิดให้นะครับ แล้วก็จะมี ตัวปรับ speed นะครับผม โดนนะครับ จะมีให้3หัวนะครับ ก็คือใบโพตะกร้อแล้วก็ ตัวเกลียวนะครับผม จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับผมสำหรับตัว หัวขึ้นหัวลงนะครับเราลงก็อย่างนี้เลยครับ ปั๊บแล้วก็ล็อกไว้นะครับผม เวลาขึ้น นี่นะครับผม ถ่ายมือเดียวนะครับ ค่อนข้างจะไอ้นี่หน่อย ประมาณนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวมาลองมาดูดีกว่าครับเรามาใส่ ลองใส่ตะกร้อดูนะครับ เดี๋ยวเราใส่ก็ใส่นี่ครับ มันตรงล็อกนะครับ ตรงล็อกมันปุ๊บ นี่ครับแต่ชัดเจนหน่อยนึง ตรงล็อกเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วก็หมุนให้มันล็อกหนึ่งที อันนี้ก็โอเคแล้วครับผม แล้วก็ ให้เครื่องมันกลับไปเหมือนเดิมครับ นี่ โอเค นี่นะครับผมเดี๋ยวมาลอง speed กันนะครับผม แล้วก่อนลอง speed ก็ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้ที่เพจอุปกรณ์ประกอบอาชีพนะครับผม 0816346561 นะครับผม หรือว่า LINE นะครับ LINE ก็เบอร์โทรนี้ครับ หรือว่าไม่ก็ YOYOZAKAK ครับ ตอนนี้เรามาดูสวิตช์นะครับ เปิดสวิตช์ครับผม เครื่องก็จะดังนิดนึงตีด อันนี้คือปรับต่ำสุดนะครับผม ลองมาปรับ ค่อยๆปรับขึ้นนะครับ medium เครื่องก็จะหมุนเร็วขึ้นหน่อยครับผม ต่อไปนะครับก็จะปรับ high มันก็จะเร็วครับ แล้วต่อไปนี้เราสามารถปรับ high นี่มันมีได้เยอะครับ มันมีเกือบสุดนะครับ ลองปรับมันดูครับดูนะครับ ปรับไปพร้อมกัน เห็นไหมครับ หมุนอย่างเร็วเลย ตอนนี้ผมก็ปรับเกือบสุดแล้วนะครับผม เนี่ยครับเครื่องก็เดิน ครับผม โอเคนะครับผม ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้ที่เพจอุปกรณ์ประกอบอาชีพนะครับผม 0816346561 นะครับผม ติดต่อได้ที่เพจครับผมทักข้อความมาได้อยากดูรูปอะไรเพิ่มเติมก็ติดต่อมาได้ครับผม ก็ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ